ามาเบิ่งตึกเด้อ ตึกวาเลนเซีย ตึกประติมากรรมอย่างอลังการเลย เฮ็ดดีดี เดี๋ยวจะพาชมเด้อจ้า จักมันตึกอิหยังเขาเจ้าเฮ็ด ใหญ่โพดใหญ่โพ นะ อันนี้ลิฟต์เดะนี่ ข้างในนี่เป็นลิฟต์ แขวฉลามมั้ง <laughs> ลิฟต์ เบิ่งข้างล่าง งามคักบ่ อยู่กลางเมืองเลยเดะนี่ เขาสิมีสวน สวนกลางเมืองยาวไปสุดทิศใต้ทิศเหนือเลย สวนสาธารณะ ย่างเบิดมื้อก็บ่ไหว ก็บ่เบิดบ่ฮอด เทิงใหญ่เทิงยาว สวัสดีจ้า สามสิบเอ็ดคน พามาเบิ่งชมวิวเมืองซิบีเรียจ้า มื้อนี้บ่พาไปชมทะเล ชมภูเขา มื้อนี้ชมเมืองจ้า สวัสดีค่ะ แปดสิบเอ็ดคน เบิ่งแหน่บันไดขึ้นไหม เบิ่งข้างเทิง ข้างเทิงสูงสูงตึกบักใหญ่ มีดอกไม้พร้อม เออ เขาคือเฮ็ดดีแท้วะ เฮ็ดดีเฮ็ดงามหายเบิ่งแหน่ ตาสะออนเนาะ อยู่กลางเมือง มันเป็น เอ่อ พิพิธภัณฑ์บ่หนิ Les Arts โอ้ มันเป็นศิลปะ อันนั้นก็ลิฟต์ พาลาวเดเลสอาร์ต อืม เป็นศิลปะ เป็นประติมากรรม งามคัก เบิ่งทางพี้เด้อบัดนี้ เบิ่งตึกทางนี้เด้อบัดนี้ งามคือกันวะ แขวปลาฉลามบ่ขาวๆดีไหมตั้งซากลากอยู่นี่ไหม <laughs> มีร้านอาหารพร้อมข้างล่าง มีร้านอาหาร สวัสดีค่ะหกสิบเจ็ดคน ฝนก็ตกป๊าด เป็นสระน้ำบักใหญ่เลยตัวนี้ข้างล่าง
Kann man da runter,
ฮะ
da da runter. Oder da muss man rüber und mit dem Lift kann man da gerade runter.
ไหน ich will bis dort laufen.
Ja, wir können ja dann trotzdem wieder rauf. Wir können dann auch mit dem Lift wieder rauf. Hat viele zum Laufen.
Schön, schau mal. Wenn wir zurück, dann können wir unten laufen. Nicht hin und her.
Auf der anderen Seite unten dann auch.
Hä?
Hat viel zum Laufen.
Na, you can zigzag, zigzag, zigzag. Dort muss man bezahlen, hä?
Innen,
อ่า
Kunsthaus.
Ja.
Ja, denkst du schon.
อืมข้างข้างในตึกต้องได้จ่ายตังค์เขาต้องแสดงโชว์อิหยังต่างๆศิลปะของเขาล่ะ วัฒนธรรม รถพยาบาลก็วิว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 สวัสดีค่ะสองร้อยสิบห้าคนพาชมเมืองค่ะ เมืองสเปน เมืองวาเลนเซีย
Interessant, hä? Lohnt sich schon, da durchzulaufen.
Dort ist uh, for Bäume, for palm.
Ja,
Dort for palm, for Bäume.
ja, lohnt sich viel.
Green Green แล้ว ไฟเขียวแล้วเดินได้ โอ้ย งามคักเนาะเมืองอันนี้เนาะ ใหญ่โพดใหญ่โพย่างบ่หวาดบ่ไหวเมื่อยแล้วโอ้พู้นน่ะคนบักหลายเลย อะไรนี่
Ja, irgendwo ist dann noch das, das, äh, das ist wahrscheinlich erst vorne nachher das Aquarium, das
อืม
größte in Europa, größte Aquarium in Europa ist.
ติ โอ้ใหญ่ที่สุดในยุโรปพะนะอควาเรียม แสดงสัตว์น้ำติ อันนี้ก็เป็นหม้องปลูกต้นไม้ต้นไรเขา อันนี้ก็เป็นลิฟต์คือเก่าล่ะเนี่ยเฮ้ยมันเฮ็ดงามอลังการคักเนาะ Unten นี่ Parking ฮะ Kann man Auto งามงามงามพี่น้องงาม สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนฮะ Was ist Achtung นะว้าย
Broke.
<laughs> Broken glass broken อืมงามแท้ดอกไม้สะออนนี่ Warum kam du leih
Hä?
ทำไมไม่ gerade
Wo genau?
Dort. สวน
Hallo?
ดอกไม้ ฮัลโหล สวนหย่อม สวนหย่อมเฮ็ดดีเนาะเฮ็ดดีเฮ็ดงามเห็นบ่
Schau mal, im Sommer, es heiß ist, bleiben da alle viele Leute sitzen am Schatten, hä?
คำร้ายปุ๊บ คนดูแวบ
Hä?
Unten เลย Woher Viele Leute zuschauen und jetzt unten เลย Die Leute gerne dort Kunst, nicht gerne Natur. <laughs> Natur, Natur. Gebäude, schöne. Habe ich auch gerne zu sehen dort. Schöne. ฝนก็ตก ตก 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 โชคดีมันหยุดให้อยู่นี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางพี้เด้อจ้ะ โอ้ เอากระจกมาปูนี่คือเสียวแท้วะ หักโปะลงนี่เฮ็ดจั่งใดเอา เออ สวยงาม พู้น เบิ่งย้อนคืนหลัง งามบ่จ้า งามบ่พี่น้อง เสียงแหน่ค่ะ
Wo kommt man jetzt wieder runter?
ประติมากรรม สวยงาม เอ้า สามีข้อยหายไปไสล่ะบัดนี้ อื้อหือ เบิ่งคนแหน่ เข้าชม เดี๋ยวสิพาลงข้างล่าง เพิ่นอยากลงข้างล่าง ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ คนเยอะมาก
Ate, Pilipina?
ไทยแลนด์ <laughs> I am Thai. <laughs> I am Thai ค่ะ ไม่ใช่ฟิลิปปินส์ Museum Museum Museum
Yo creo que eso sigue. Luego.
โอเค แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ทุกคน สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ารับชม